ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ครั้งนี้อาจารย์ก็จัดให้เป็นครั้งที่ สี่ นะคะ เพราะว่าอาจารย์แต่งกลอนนะคะ อ่า ดูกันนะคะ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ดูเด่นเน้นอาจมา อ่ะ ดูซิชัดไหม นะคะ แปดเก้าเรือนลาภามายกไว้ เห็นไหม นะคะ ชุดตรีเทพ ห้าเจ็ดห้าแปด แล้วก็มีแถม ห้าสาม ต้องดังใจ นะคะ คู่มิตรได้ หนึ่งห้า สองสี่ สามหก เจ็ดแปด อาจมีเอ่ยนะคะ ค่ะ อาจารย์ก็เพิ่งแต่งเสร็จ พออาจารย์แต่งเสร็จอาจารย์ก็เลยจัดซะหน่อยนะคะ ดีกว่าไปนั่งทำคลิปอีกนานเลยนะคะ เดี๋ยวพอแต่งเสร็จวันนี้ทำคลิปเนี่ยไม่รู้วันไหนออกเลยนะคะ จริงๆแล้วสองศูนย์ก็ยังโดดเด่นอยู่นะคะ อาจารย์ก็ให้เหมือนเดิมนะ <coughs> แต่สองศูนย์เนี่ยความโดดเด่นเขาเด่นมากนะคะ ความเด่นมากนี่ก็ไม่แน่ว่าจะมาหรือเปล่านะ เพราะว่าท่านก็ไม่ได้จับกลุ่มกันนะ แต่ว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยเด่น เพราะว่าท่านอยู่ในจุดจอมฟ้านะคะ แบบกุมเราอยู่เลยนะคะ แล้วก็ <coughs> กุมลัคนาของดวงเมืองดวงโลกด้วยนะ แล้วก็ดาวพระจันทร์เนี่ย สถิตอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะ ในเรือนของดาวพระอาทิตย์ด้วย พระอาทิตย์ก็เลงหนึ่งห้านะคะ เพราะฉะนั้นจะเกี่ยวข้องกันมากเลยนะ สองศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้า นะคะ อาจารย์ก็เป็นห่วงนั่นแหละ เดี๋ยวจะเพ่งแต่ที่ สองศูนย์ มันอาจจะ หนึ่งศูนย์ หรือ ห้าศูนย์ ก็ได้ ส่วน แปดเก้า เนี่ยเรือนลาภะนะคะ แล้วก็ สี่เจ็ด เนี่ยเล็งลัคนาตรงๆเลยนะคะ ก็อาจจะมานะถ้ามาตรงๆนะคะ แล้วก็ หนึ่งห้า กับ สามหก เนี่ยจุดปลายหอกนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่อาจารย์ก็ยังคิดว่าถ้าจุดปลายหอกเขาเกิดสลับกันขึ้นมา เป็น สามห้า เป็น หนึ่งหก หนึ่งสาม อย่างเงี้ย หรือ ห้าหก อย่างเงี้ย ก็ระวังระวังสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะ ห้าสาม สามห้า นี่ก็สวยเหมือนกันนะ ก็ดูดูไว้นะคะ ค่ะ อาจารย์ก็เอากรอนมาให้ดูนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอากรอนเนี่ย ปิดไว้ข้างหน้าของคลิปนี้นะ จะได้ช่วยในการพิจารณากันนะคะ ค่ะ ก็ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดี มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ถูกรางวัลกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ